สวัสดีครับสมาชิก เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆังเอามาเทียบเคียงให้ดูนะ ทริปนี้พ่อใหญ่มหาก็อาจจะไม่ได้ เจาะจงเป็นรายองค์ไปก็เอา พระที่ ลงรักนะรักเก่ารักโบราณ รักเก่ารักโบราณมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดู เราจะได้แยกแยะนะ พระใหม่พระเลียนแบบเป็นยังไง นะ ถ้าเราจะดู ลักนะเพื่อนสมาชิกดู ดูลักเก่านะนี่นี่ลักเก่า ดูลักเก่าเขาจะ ไม่ไม่เรียบตึงนะ ลักเก่าเขาจะไม่เรียบตึงเขาจะมี มีหลุมมีบ่อมีหลุมอากาศฟองอากาศติดอยู่นะ เพื่อนสมาชิกอันนี้พ่อใหญ่มหาเคย เคยทำคลิป ไว้แล้วนะแต่ว่า เป็นคลิปองค์เดียว องค์เดียวนี้จะเจาะจงเจาะ ด้วยกล้องขยายให้ดูเนื้อใกล้ๆแต่ว่า คลิปนี้มีหลายองค์ก็จะไม่ได้เจาะในรายละเอียดก็จะมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูว่า ลักเก่าลักโบราณนี่เห็นไหมเพื่อนสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นองค์ไหนก็ตามนี่เห็นไหม ดูเขาจะ บ่งบอกได้ว่าถ้าเป็นพระอันนี้เป็นพระยุคปลายพระยุคปลายร้อยห้าสิบปีนะ ลักร้อยห้าสิบปีเนี่ย เพื่อนสมาชิกดูนะ คือ ของใหม่เนี่ยชัดเจนนะเพื่อนสมาชิกก็ก็มองออกนะ เราไปเห็นลัก ลักใหม่โอ้โหใส นะ ใสเนี่ยมันวาวเลย ถ้าใสมันวาวเลยอย่างนั้นของ ของใหม่แน่นอนนะ ลักใหม่แน่นอน นะ ของเก่าเนี่ย ถ้าเป็นยุคปลายเนี่ยร้อยห้าสิบปียุคกลางร้อยเจ็ดสิบปียุคต้นนี่สองร้อยปีเลยทีเดียว ดังนั้นนี่ความ ความ ปริแยกแตกออกของลักนี่จะมีให้เห็น ปีแยกแตกออกเราดูด้านข้างเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ยดูด้านข้างนะ แต่ว่าพระของพ่อใหญ่มหานี่ก็คือย้ำบอกอยู่เสมอว่าอาจจะไม่สวยนะไม่สวยไม่งาม เพราะว่ามี ไม่บิ่นหน้าก็บิ่นหลังแตกหน้าแตกหลัง ยุบเย้าเว้าแหว่งไปตาม กาลเวลานะเรา หาองค์สวยๆไม่ได้หรอกครับถ้า เรา มีปัจจัยไม่มากพอนะอันนี้คือดูดูด้านหลังเห็นไหมครับ ดูดูเนื้อลักเขาด้านหลังเห็นไหมครับนี่เขาก็จะออกมาประมาณนี้นะ แล้วก็ดู ด้านหลังแต่ละองค์เห็นไหมครับ เนี่ย ลัก ร้อยปีเนี่ย ควรจะเป็นแบบนี้ สวยไม่มากนะ นะ รักเป็นร้อยปีนี่สวยไม่มากงามไม่มาก ก็จะ ยุบเย้าเว้าแหว่ง ได้เท่านี้นะเพื่อนสมาชิกดูเห็นไหมครับในความงามของท่าน รักโบราณ ส่วนเนื้อนี่ ใช่เลยนะ พระยุคปลายนี่ ผิวบอบช้ำ นะ ผิวเป็นจุดเป็นจ้ำๆนะนี่ เป็นจุดเป็นจ้ำๆให้เราเห็นความงามของท่านนะ หายากนะ อย่างนี้เพื่อนสมาชิกเห็นแล้วก็เจ็บเลยนะ พ่อใหญ่มหาเห็นอย่างนี้พ่อใหญ่มหาก็เจ็บนะ เก็บสะสม เรามาดูองค์นี้ นี่อีกองค์หนึ่งนะเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะ ที่มี ลักดำติดไว้นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยดูด้านหลังนี่เป็นธรรมชาติงามนะ เนี่ยธรรมชาติด้านหลัง เรียกว่า ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก วาง ทับถม วางทับถมปนกัน องค์นี้นะ เนี่ยวางทับถมปนกันอยู่แบบนี้ เนี่ยดูด้านข้าง เราจะเห็นชัดนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยอย่างเงี้ยเรา เอาไปปล่อยนะ แต่ถ้ากลุ่มอนุรักษ์สายอนุรักษ์นี่เห็นเขาก็เจ็บนะอย่างพ่อใหญ่มหาเห็นอย่างนี้เก็บนะมีคนเอามาให้ก็เก็บอย่างนี้นะ แต่ต้อง ต้องดูว่าใช่ของพ่อใหญ่มหานะนี่เราดู เราดูสององค์นี้นะลงรัก อย่างเงี้ย รักเก่ารักโบราณเห็นไหมครับ ถ้าหากว่าลง ทองคำเปลวไว้นี่เราดูสีผิวดูวันหน้าเขาจะเหมือนกัน ไม่แตกต่างกันนะพิมพ์ใหญ่อกวีพิมพ์ใหญ่อกกระบอกเห็นไหมครับ เนี่ย ดูซุ้มระฆังเขาเห็นไหม ยิงตรงขึ้นไปเลยนะนี่ ไม่เอียงนะ ไม่เอียงไม่เอียงมาทางด้านขวามือเราซ้ายของพระ นี่เขายิงตรงขึ้นไปเลย หาดูหาชมยากนะเพื่อนสมาชิกพระที่มีลักษณะแบบนี้ เก่าๆแบบนี้นะ ดูด้านหลัง เห็นไหมครับนี่ดูด้านหลัง เนี่ย ก็จะมาประมาณนี้นะ ที่เป็นลง ลักดำ อีกชุดหนึ่งถ้าเป็นการเรียกว่าชาติแดงนะเพื่อนสมาชิกนี่ เนี่ยชาติแดง ชาติแดงนี้ก็จะเป็นพระที่ ทำให้เราได้ศึกษา ไว้อีกแบบฉบับหนึ่ง เหมือนอย่างองค์นี้นะเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ก็ผ่านการล้างมา เห็นไหมครับ ก็ลงลักดำเหมือนกันนะลงลักดำเหมือนกัน เพื่อนสมาชิกดูนะ ลักก็หลุดออกไปประปรายเห็นไหมครับ หลุดออกไปประปราย งามเป็นธรรมชาตินะพิมพ์ทรงเนื้อหา แบบฉบับบ้านๆเรานะ ดูด้านหลัง ด้านหลังเราดูดีๆก็ มีรอยปูไต่นะนี่ รอยปูไต่รอยปริแยกก็มี อันนี้คือบล็อกของช่างหลวงวิจารณ์นะที่ลงลักดำไว้นะให้เพื่อนสมาชิกได้เห็น แล้วมาลงชาติแดงเป็นยังไงชาติแดงเพื่อนสมาชิกนี่ชาติแดง เนี่ยชาติแดงนะ เห็นไหมครับ สีผิววรรณะเขานี่ พ่อใหญ่มหาเคย องค์เนี้ย สวยมากนะ ติดแชมป์นะสมัยก่อน สิบกว่าปีพวกเรายังยึดมั่นในใบเซอร์อยู่ในยุคนู้นนะแต่เดี๋ยวนี้เราเราไม่ค่อยได้ใช้ใบเซอร์กันแล้วนะ แต่ก่อนโอ้โหใครมีใบเซอร์เนี่ย พระแท้เลย พ่อใหญ่มหาเคยนะ เคยส่งเข้าประกวด องค์เนี้ย ติดรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะ ดูด้านหลังสิงดงามไหมครับด้านหลังเนี่ยโอ้โห อันนี้ฉายาท่านองค์คุณนายนะเนี่ย เนี่ยองค์ฉายาองค์คุณนายนั่งถวายสังฆทาน นี่คือทรงผมจมูกปากคางคอไหล่ หน้าอกเอวนั่งพับเพียบถวายสังฆทานอย่างเงี้ยคลาสสิกมากนะ หาไม่มีนะอย่างเงี้ย ท่านแตกท่านหลุดออกโดยธรรมชาติเหลืออย่างนี้นะ อันนี้ ชาติแดงเนี่ยคือคือเขาจะไม่ คือเขาจะไม่เรียบตึงนะ เนี่ยมีมีรอยยุบมีรอยแยกมีรอยปิมีรอยแตกออกชัดเจน นี่ก็เหมือนกันนี่ชาติแดงเห็นไหมเป็นสมาชิกนี่ ชาติแดงบวกกับยางชันเรือ นะยางชันเรือก็คือ สมัยหลวงปู่เอี่ยม ประวัติท่านก็เคยกล่าวท่านก็เอายางชันเรือเนี่ย มาคลุกเคล้าผสมกับ ลักดำ แล้วก็ปิด เคลือบพระปิดตาของท่านไว้ ดังนั้นพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนี่ จัดเป็นหนึ่งในพระ เบญจภาคีพระปิดตา เรียกว่าห้าเสือแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเลยทีเดียว พระปิดตาก่อนหน้านั้นพระเอกมหาก็นำมาลงคลิปให้เพื่อนสมาชิกได้ดูแล้วนะ ท่านไปย้อนดูได้ นี่คือ เรียกว่าชาติแดงนะ เรามาดูด้านหลังเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเห็นไหม เนี่ยเขาจะไม่เรียบตึงนะเขาจะขมุกขมัวนี่ อย่างองค์นี้ด้านหลังก็จะมี หลุมอากาศรูอากาศ องค์นี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ อีกองค์หนึ่งนะที่ไม่แตกต่างกันเลยนะนี่องค์นี้เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกนี่ องค์เนี้ย ลักดำ ลงลักปิดทองไว้นะเป็นพิมพ์ใหญ่อกวี บล็อกของหลวงวิจารณ์เห็นไหมครับ เราเห็น เราเห็นความงามเห็นลักษณะนี้ก็ ตรึงตาตรึงใจเราแล้วนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ ดูดูด้านหลังนะ ด้านหลังก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะมี เนื้อเนี่ยเขาจะไม่เรียบตึงนะก็จะมีรอยยุบมีรอยปริมีรอยแตก กระหมกกระมัวขึ้นมาให้เห็นชัดเจนเห็นไหมครับ เนี่ยความงาม เนี่ยความงาม เห็นชัดเลยนะนี่คือด้านหลัง ถ้าเพื่อนสมาชิก เห็น พระที่ มีความงาม แบบนี้นะ เห็นพระที่มีความงามมีลักษณะมีเนื้อหา แบบนี้ เพื่อนสมาชิกก็ เก็บรักษาไว้เลยนะ ถ้าปล่อยได้ราคาดีก็ ไม่ว่ากันนะ แต่ถ้าปล่อยได้ในราคาที่ไม่ดี ในราคาที่เรา กดถูกกดมากก็อยู่ที่ มุมมองของแต่ละท่านนะ แต่สำหรับพ่อใหญ่มหานี่ มองว่า พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเราต้องแยกแยะนะ เราต้องแยกแยะ เราอย่าไป โอ้เนื้อใช่แต่พิมพ์ไม่ใช่แล้วเป็นพระเจไปเลย อันนี้ไม่ถือว่าแยกแยะนะ ถือว่าเป็นการไม่ใช้สติปัญญาในการพิจารณา เราต่างก็มีองค์ความรู้ด้วยกัน เมื่อใช่ก็คือใช่เลยครับนะ ใช่ก็คือใช่ ไม่ใช่ จะบอกว่าใช่ก็ไม่ได้ หรือว่าไม่ใช่จะบอกว่าใช่ก็ไม่ถูกนะ ดังนั้นเราเราพิจารณาดีๆ อย่าง ชุดนี้นะ ก็จะเอา เนี่ยลักดำชาติแดงมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูเนี่ยดูด้านข้างเห็นไหมครับ ดูด้านข้าง พระพ่อใหญ่มหานี่ทุกองค์ก็จะไม่สวยนะ ไม่ไม่แตกหน้าก็วินหลัง ชำรุดนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เป็นความงามศิลปะที่เราชอบนะนี่ชาติแดงนะ ชาติแดงลักดำ เวลาเพื่อนสมาชิกเห็นพิจารณาก็ตรีตรองใคร่ครวญนะ อย่างเงี้ย ไม่งามนะ แตกหน้าหักหลังชำรุดเนี่ย ที่ใดที่หนึ่ง นี่แหละคือความงามศิลปะ ของ พระแท้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนสมาชิกถามไถ่กันมานะ อย่างองค์นี้นะ อย่างองค์นี้เป็น ไม่ใช่เป็น พิมพ์เจดีย์นะ ซึ่งคลิปก่อนเนี่ยพ่อใหญ่มหาได้นำมาลง แล้วท่านบอกว่าเป็นพิมพ์เจดีย์นะ พิมพ์เจดีย์เนี่ยพ่อใหญ่มหาก็เคยกล่าวไว้ใน นี่แหละครับ ช่องนี้แหละ ท่านมีเวลาท่านก็ไปหา หาดูนะ เนี่ยแต่พิมพ์พิมพ์ทรง ก็เหมือนกันถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะ เนี่ย แต่ว่าหลายท่านไปติดที่ว่านี่เห็นไหมครับเฉียงขึ้น อย่างเงี้ยถูกต้องไหมครับเฉียงขึ้นอย่างเงี้ยพิมพ์เจดีย์นะ อย่างนี้นะเฉียงขึ้นอย่างนี้พิมพ์เจดีย์ แต่องค์นี้ที่บอกว่าไม่ใช่พิมพ์เจดีย์เพราะว่า ริ้วจีวรเห็นไหมครับมีเส้นริ้วจีวรตรงเนี้ย นะ รูปทรงสันทัดเป็นพิมพ์เจดีย์เล็กท่านว่าอย่างนั้นนะ แต่พระยมหาดูแล้วนี่บอกไม่ใช่นะองค์นี้เป็น เป็นพระ สมเด็จ บางขุนพรหมนะ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม กรุเก่านะ เราเห็นคราบกรุติดเนี่ยเพราะว่ามีอันนี้คือริ้วจีวรแต่ถ้าเรามาดูพิมพ์เจดีย์นะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่พิมพ์เจดีย์ เนี่ย เห็นไหมครับพิมพ์เจดีย์พิมพ์เจดีย์นี่เขาจะ นั่งขัดสมาธิเพชรนะเขาจะไม่มีริ้วจีวรขึ้นตรงนี้นะเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ย เขาจะไม่มีริ้วจีวรแต่องค์นี้มีริ้วจีวรเห็นไหมครับ เอาเอาง่ายๆอย่างเงี้ยไม่ต้องพิจารณาท่านเราเห็นสังเกตพิมพ์ใหญ่ถ้าเราดูฐานเฉียงก็มีนะอย่างเงี้ยที่ balance กันแบบได้มุมได้ฉากเลยนะ ก็มีนะ มี มีมีเป็นบล็อกของช่างหลวงวิจิตรนฤมลนะ หลายท่านยังเข้าใจผิดเป็น พิมพ์เจดีย์ด้วยซ้ำไปนะ อย่างองค์นี้นะเอาง่ายๆนะ เราดู เห็นไหมครับนี่อย่างเงี้ยตั้งฉากขึ้นเลยนะ ฐานแต่ละฐานฉากขึ้นอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ แบบนี้แต่ไม่ใช่พิมพ์เจดีย์ เพราะมีริ้วจีวรเชิง ติดอยู่ที่ ข้อศอกแขน แต่ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะเพื่อนสมาชิกให้ดูอย่างนี้นะดูดูง่ายนะแต่ว่าบางท่านเข้าใจผิดถามมา หรือดูอีกองค์ก็ได้นะครับอย่างองค์นี้เห็นไหมครับพิมพ์พิมพ์เจดีย์อย่างเงี้ย พิมพ์เจดีย์นี่เห็นไหม นั่งขัดสมาธิเพชรนะ แต่ตรงเขาท่านนี่จะไม่มีริ้วจีวรขึ้น ไม่มีริ้วจีวรขึ้นนะอย่างเงี้ย เห็นไหมไม่มีเลยอย่างเงี้ยแต่องค์นี้มี ถ้ามีอย่างเงี้ยนี่คือพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมจะเป็นทรงนี้นะ เพราะว่าพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมเนี่ยซุ้มระฆังนี่เขาจะไม่ไม่อวบ ไม่อวบใหญ่เหมือนวัดระฆังก็จะเรียวบางเหมือนเส้นลวดเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เรียวบาง ตอบคำถามเพื่อนสมาชิกนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ